สวัสดีครับ อันนี้ก็ยังอยู่ใน หนังสือเรื่องเจาะจุดตายผู้ชายผู้หญิง นะครับเขียนโดยอลันและบาบาร่าพีซแปลโดยสุชาดาคันธชวนะ หัวข้อที่ผมจะอ่านให้ฟังเป็นหัวข้อทำไมผู้หญิงจับโกหกผู้ชายได้ทุกครั้ง อ๋อ นี่น่ากลัว ทำไมแล้วเขาจับได้จริงหรือเปล่านะครับเรามาฟังกัน ผลการวิจัยภาษาร่างกายของเราพบว่า เมื่อต้องสนทนากันแบบตัวต่อตัวสิ่งที่คู่สนทนาสื่อถึงกันนั้นจะเป็นการสื่อที่ไม่ใช่วาจาถึง 60-80% ซุ้มเสียงที่พูดมีส่วนในการสื่ออีก 20-30% ส่วนคำพูดนั้นมีผลเพียง 7-10% เท่านั้น ยังไงล่ะ ก็คือเรื่องของ ภาษากับไม่ใช่ภาษา นะครับ คำพูดมีเพียง 7-10 ถ้าตีเป็น 10% นะครับตัวเนื้อหาของคำพูดจริงๆมันแค่ 10% ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของท่าทางการดูการฟังเสียง นั่นเอง ผู้หญิงต่อนะครับผู้หญิงเป็นเพศที่มีเครื่องรับสัญญาณต่างๆที่ไวเป็นพิเศษถ้าผู้ชายพูดตะกุกตะกักเวลาพูดก็ไม่กล้ามองสบตาหรือมีสีหน้าเจือนๆยิ้มแย่ๆเธอจะจับความรู้สึกและวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นได้ทันที ประกอบกับสมองสามารถส่งผ่านข้อมูลจากซีกหนึ่งไปอีกซีกหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว เธอจึงรู้ทันทีว่าภาพคำพูด และสัญญาณอื่นๆนั้นมีความผิดปกติหรือไม่อย่างไร โดยเหตุนี้เองผู้ชายส่วนใหญ่จึงโกหกผู้หญิงไม่สำเร็จ ถ้าเป็นการโกหกซึ่งหน้า ในขณะที่ผู้หญิงส่วนใหญ่สามารถโกหกผู้ชายได้อย่างไม่ยากเย็น เพราะเขาไม่มีประสาทพิเศษที่จะแยกแยะความผิดปกติของซุ้มเสียงกับสัญญาณอื่นๆโอ้ยเราเสียเปรียบนะครับเนี่ย ผู้หญิงโกหกได้อันนี้เห็นว่าจริง นะ อันนี้เห็นว่าจริง นะครับเมื่อไหร่ที่ต้องการโกหกผู้ชายส่วนใหญ่จึงเลือกที่จะบอกทางโทรศัพท์บ้างทางจดหมายบ้างหรือไม่ก็รอให้เขา ก็รอให้เข้านอนปิดไฟทุกดวงเสียก่อน แล้วนอนคลุมโปงใต้ผ้าห่มขณะโกหกเธอโอ้ลำบากไปนะครับอันนี้ก็ลำบากไป นะ ทางที่ดีนะฮะไม่โกหกดีที่สุด นะไม่โกหกดีที่สุดเพราะว่า ถ้าโดนจับได้นี่จะหนักกว่านะฮะบางทีเราโกหก ทำอะไรผิดไปแล้วเนี่ยเราจะมักจะโกหกอันนี้นะครับเรามักจะโกหกใช่ไหมเพื่อต้องการพ้นผิดแต่ ไม่ว่าจะผิดร้ายแรงแค่ไหนนะ ถ้าโกหกแล้ว คือมันสำเร็จยากอะนะ คือโทษมันจะหนักกว่าเดิมอะนะถ้าอย่าโกหกเลยดีกว่า เพราะถ้ารู้ทีหลังเนี่ยโทษหนักกว่าเดิมนะแล้วเสียความ เชื่อใจด้วย แนะนำนะครับถ้ามีความผิดก็บอกไปเลยนะบอกไปตรงๆนะฮะถึงเราก็โดนแหละนะโดนหนักก็โดนไปเถอะนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็แสดงว่าเราเนี่ยซื่อสัตย์ นะแล้วเราก็ จะไม่ต้องมาเครียดทีหลังด้วยถ้าเราโกหกอะไรไปแล้วอะเราจะเครียดทีหลัง แล้วก็คอยระแวงคอยระแวงตลอดอันนี้ไม่ดี นะครับก็นี่คืออยากฝากไว้นะครับงั้นข้อสรุปนะฮะ ข้อสรุปของหัวข้อนี้ก็คือ โกหกไปก็ไม่ได้ผลนะ อยากนะโดนจับได้อยู่ดี นะส่วนผู้หญิงเนี่ย โกหกก็จับเราจับไม่ได้อยู่ดี นะแค่นั้นแหละนะครับสวัสดีครับ